สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะเส็งแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงครึ่งปีหลังจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับใครที่เกิดปีมะเส็งผ่านมาเจอคลิปนี้อธิษฐานเลยนะคะว่าไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมานะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีมะเส็งนี้ มีอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรที่ต้องระมัดระวัง มีอะไรที่โดดเด่น และโดดเด่นไปในด้านบวกหรือด้านลบ และมีอะไรที่จะต้องระวัง มีอะไรที่จะต้องแก้ไข อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งไพ่จะเล่าเรื่องว่าอะไรบ้าง ไพ่บอกว่าได้สอง เอ่อ สองดาบ สองดาบในที่นี้ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองมีความลังเล มีความลังเล มีความกังวล มีความวิตกกังวล ไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิตในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ ไม่รู้ว่าจะ คือมัน มันยังตัดสินใจไม่ถูก มาดูว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร The Sun The Sun ในที่นี้อาจจะมีการที่กำลังคิดที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คำว่า The Sun มันเป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่เป็นการที่เรียกว่าเริ่มต้นแล้วมันก้าวเข้าสู่ความสำเร็จได้นะ เพียงแต่เรามีความวิตกกังวลเกิดขึ้น ทีนี้มาดูซิว่า Chariot Chariot ปัญหา มันอาจจะเป็นการที่เรียกว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังคิดจะทำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คุณเคยคิดทำมาแล้วนะคะ คุณเคยคิดทำมานานแล้ว แต่ยังทำไม่สำเร็จสักทีนึง แต่ในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยถามว่าทำสำเร็จไหม มันมี มันเกิดความลังเลอยู่ไง เพราะว่าสองดาบมันเกิดขึ้นมาอยู่ในสมองเราว่าเราเคยลงมือทำแล้ว มันไม่สำเร็จ มันยังไม่สำเร็จ มันมีปัญหาที่จะต้องรอนั่นรอนี่หรือติดขัดบางสิ่งบางอย่างอยู่ มันก็เลยทำให้เราก็ยังอยากที่จะเอามาทำอยู่แหละ แต่มันก็เกิดความลังเลว่าจะเอาดีไม่เอาดี สามดาบ สามดาบบอกถึงการที่เรียกว่ากลัวผิดหวังอะ กลัวเสียใจ หรืออาจที่จะเสียใจได้ เพราะฉะนั้นให้ไพ่เล่าต่อว่า ถ้าเราทำมันยังเป็นโอ้โห เอ่อ High Priestess นะ นักบวชหญิง เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันยังคลุมเครือ มันไม่ชัดเจน หรือว่าสิ่งที่คุณทำในที่เนี้ย ที่คุณเกิดความวิตกกังวลที่มันเป็นสองดาบเนี่ย มันเป็นอาชีพอะไร มันเป็นอาชีพสีเทาๆไหม ถ้ามันเป็นอาชีพสีเทาๆ แล้วมันคุณกลัวที่จะเกิดปัญหา คุณอย่าทำนะ เพราะว่าปัญหาที่ว่าเนี่ย Chariot มันติดกับสามดาบ แล้วสามดาบเนี่ยมันยังมาติดกับนักบวชหญิง มันเป็นเรื่องที่ ปกปิด ปิดบังซ่อนเร้น แล้วทำแล้วทำไมทำแล้วมันจะเป็นสามดาบไง คุณจะผิดหวังเสียใจนะคะ ดังนั้นนะสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรที่ธุรกิจสีเทาๆหรือเปล่า หรืองานที่มันบอกใครไม่ได้ ทำอะไรที่มันจะต้องเป็นเรื่องแอบๆทำไหม มาดูต่อว่าไพ่จะบอกต่อว่าอะไร เอ่อ King of Cup King of Cup ในในที่นี้หมายถึงว่าราชาถ้วยเขาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดจะทำให้คุณอย่าพึ่งอยู่นิ่งๆก่อนนะคะ อยู่นิ่งๆรอจังหวะรอเวลาก่อน เพราะสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้ว ไอ้สิ่งนี้คุณเคยคิดทำมาแล้ว แล้วคุณก็รู้ว่ามันคือมันมีปัญหา มันมีปัญหาให้คุณต้องเสียใจมาแล้ว ดังนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ ราชาถ้วยเนี่ย ติดกับสองดาบ คุณทำได้ถ้าคุณคิดจะทำ แต่ให้เปลี่ยนทำเป็นอะไร ทำเป็นออนไลน์ ทำอะไรก็ตามเป็นธุรกิจออนไลน์ หรือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า สองดาบเนี่ยมันติดกับ The Sun แล้วมันยังมาติดกับ Chariot แล้วติดกับสามดาบ แล้วยังมาติดกับ High Priestess สิ่งที่คุณคิดจะทำมันเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์ไหม มันเป็นเรื่องโลกออนไลน์ที่คุณกำลังคิดที่จะเริ่มต้นทำใหม่ๆ แล้วมันเป็น แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันจะมีปัญหาส่งผลตามมาให้คุณในอนาคตข้างหน้า แล้วจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจ เพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนแท้จริงได้ ดังนั้นธุรกิจออนไลน์เปล่าที่มันจะเป็นส่งผลทำให้คุณเดือดร้อนในอนาคตได้ หรือผิดหวังเสียใจกับมันได้ หรือกำลังคิดจะทำธุรกิจออนไลน์อะไรบางอย่าง ที่ได้แต่คิด ได้แต่คิด แต่คิดว่ายังไม่กลัวเสียใจนะคะสำหรับบางคนนะ ต้องบอกก่อนนะ ปีมะเส็งนะสำหรับบางคนบางคนคิดไม่เหมือนกันอ่ะ อันนี้ดูโดยรวมอ่ะนะคะ มันก็เลยต้องมีข้อคิดหลากหลายให้แต่ละคนไปเลือกเอาว่าไปตรงกับของคุณตรงข้อไหนนะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าอะไรก็ตามธุรกิจออนไลน์ที่คุณคิดจะทำเนี่ย มาติดกับราชาถ้วย รออีกสักพักหนึ่ง รออีกสักระยะหนึ่งกำลังจะได้ลงมือทำแล้ว แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ยังยังไม่ได้ มันยังไม่ใช่เวลาของคุณ รออีกสักระยะหนึ่งนะคะ จะได้ทำห้าถ้วย ถ้าคุณยังใจร้อนจะรีบลงมือทำในตอนนี้บอกได้เลยว่าผิดหวัง ห้าถ้วยเนี่ย ไม่ใช่ไม่ประสบความสำเร็จ เป้าหมายของคุณมันสูงไง คุณถ้าคุณลองลงมือทำแล้วคุณจะตั้งเป้าสูง แต่พอลงมือทำแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ แต่มันได้นิดเดียว มันไม่เป็นไปตามความคาดหวังของคุณ คุณจะรู้สึกผิดหวังนะคะ หกเหรียญ หกเหรียญมัน มัน มันเหมือนไม่ได้ทำคนเดียวอะ่ะ เหมือนต้องทำร่วมหุ้นกับคนอื่นอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นหกเหรียญคืออะไร มันต้องมีการแบ่งจัดสรรปันส่วน แบ่งส่วนกัน แล้วหกเหรียญยังมาติดกับชาริออตอีก ปัญหาต่างๆที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายแบกรับไว้เองคนเดียว สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง จะต้องเป็นคนแบกรับปัญหาทั้งทุกอย่างไว้เองคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นอ่ะสมมติว่า คุณลงมือทำไปแล้วมันเกิดว่าประสบความสำเร็จน้อยกว่าที่คาดหวัง แต่คุณก็ยังจะต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์แบ่งส่วนต่างๆให้กับลูกน้อง หรือทีมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจัดตั้งขึ้นมา คุณจะต้องรับผิดชอบตรงนั้น เพราะว่า Chariot คุณต้องเป็นคนรับผิดชอบ คุณก็จะรู้สึกเสียใจแหละ สาม เอ่อ สามดาบเกิดขึ้น คุณจะรู้สึกผิดหวัง ทั้งทั้ง เอ่อ สิบ สิบเหรียญ สิบเหรียญติดกับสามดาบ ความคาดหวังของคุณ หวังว่าสิ่งนี้ที่คุณทำเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เติบโตไปยันชั่วลูกชั่วหลาน แต่มันไม่ได้อย่างที่เราคิด เพราะว่าเราต้องมาแบกรับภาระหลายอย่าง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เราต้องเป็นคนรับ ต้องเป็นคนเคลียร์เอง แล้ว High Priestess High Priestess เนี่ย นักบวชหญิง มาเจออยู่คู่กับแปดไม้เท้า คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คิดจะใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ ฉันคิดว่า ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะทำอ่ะ ฉันว่าฉันทำได้ หรือฉันมั่นใจว่าสิ่งนี้ที่ฉันทำอ่ะทำได้ คุณก็จะตัดสินใจทำอย่างรวดเร็ว แต่พอทำอย่างรวดเร็วปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสามดาบนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในช่วงของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงของสองเดือนแรก สองเดือนแรกของครึ่งปีหลังอ่ะ ทำอะไรให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ในที่นี้อัศวิน อัศวินเหรียญเกิดขึ้นก็หมายถึงว่ามันมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าคุณทำอะไรเนี่ย คุณมองที่ความมั่นคงนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง กำลังมองหาความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง ด้วยความมั่นใจของตัวคุณเองว่าคุณเป็น Magician แต่ที่พอมันเป็น Magician คุณอย่าลืมนะว่า Magician มันดันไปขนาบอยู่กับห้าถ้วย แล้วก็ยังมี เอ่อ The Sun มาขนาบห้าถ้วยไว้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็วกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเก็บเอาความผิดพลาดมาเป็นประสบการณ์ แต่ไอ้ความที่คุณยังมีคำว่า The Sun มันยังเป็นเด็กอยู่ มีอารมณ์ของความเป็นเด็กที่เรียกว่าฉันเป็น Magician ไง ฉันว่าฉันเก่งอ่ะ ฉันเรียนรู้เร็ว The Sun ก็เรียนรู้เร็ว Magician ก็เรียนรู้เร็ว เพราะฉะนั้นมั่นใจตัวเองสูงจึงตั้งเป้าคาดหวังไว้สูงเกินไป ถ้าคุณไม่คาดหวังสูง คุณอาจจะไม่ผิดหวังนะ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะ งานจะล้นมือ งานมีโอกาสล้นมือแน่นอน แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานะ บอกก่อนเลยนะว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย คุณต้องทำใจเลยว่าคุณจะอะไรก็ตามที่คุณเริ่มลงมือทำตั้งแต่กรกฎาสิงหา มันจะมาส่งผลเห็นผลให้คุณจริงๆ คือปลายปีจริงๆเลย คือช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา งานจะล้นมือจากความชำนาญที่คุณชำนาญเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีการออกไปติดต่อเจรจากับลูกค้า หรืออาจจะมีเป้าหมายที่ เริ่มตั้งแต่เดือนเอ่อกันยาตุลาละ เริ่มมองเห็นเป้าหมายแล้วว่าเราจะพุ่งตรงไปที่ตรงไหนคือเป้าหมายของเรา แล้วพฤศจิกาธันวาเนี่ยบ่งบอกถึงการที่ว่างานเยอะงานล้นมือ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณอยู่ เพียงแต่ว่า อย่าท้อซะก่อนนะ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งเป็นคนท้อง่ายนะ ถ้าท้อซะก่อนเนี่ย อีกนิดเดียวงานจะจะสำเร็จและจะถึงเป้าหมายแล้วคุณทิ้งเลย คุณทิ้งเลย คุณไปทำอย่างอื่นเลย คุณไม่เอาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณทิ้งเมื่อไหร่ปุ๊บ ไอ้สิ่งที่คุณคุณลงทุนไปเห็นไหม ห้าเหรียญมันตามมาเลยนะ สิ่งที่คุณลงทุนไป คุณจะไม่เห็นอะไรเลย คุณจะสูญเปล่า เพราะฉะนั้นต้องอดทนอีกสักนิดหนึ่ง มาดามจะสรุปให้นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงของครึ่งปีหลัง ถ้าเรามามองถึงเรื่องการงานก่อนเนาะ การงานในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ในช่วงสองเดือนแรก คุณมีเกณฑ์ของการที่ลังเลกับการที่อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์ แล้วทำมันเป็นการทำแบบใหม่ๆ ท้าทายความสามารถของคุณถามว่าทำได้ไหม ทำได้สำเร็จแต่ทำแล้วเนี่ย มันอาจจะเจอปัญหานะคะ มันอาจจะเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่าง อย่าอย่าลืมนะว่าการทำธุรกิจออนไลน์คนทำกันเยอะมากในตอนนี้ คุณต้องเจอปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแต่จริงๆถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคุณสามารถแก้ไขได้ไหม คุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถแก้ไขปัญหาอันนั้นได้ด้วยตัวคุณเอง แต่เมื่อแก้ไขแล้วก็ยังไม่ถูกใจตัวคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ชอบมโนอ่ะ คุณสายมโนอ่ะ เอ่อ High Priestess เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นสายมโนคิดไปเอง เอออของตัวเองไปเองรู้สึก พอมันผิดหวังอ่ะ สมมติว่าคุณตั้งเป้าเอาไว้แล้วมันไม่ได้อย่างอย่างเป้าหมาย พอมันผิดหวังปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนนั้นแกล้งหรือเปล่า คนนี้แกล้งหรือเปล่า มโนไปเองคิดไปเองน้อยอกน้อยใจกับ โชคชะตาวาสนา หรือน้อยใจยันอะไร ยันกระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราไม่ช่วยเราเลยอะไรแบบเนี้ย ไปแบบนั้นเลยนะ เลยเถิดเลย บอกให้รู้ก่อน พอมาเริ่มเข้าเดือน เอ่อ กันยาตุลา พอเริ่มเข้ากันยาตุลาเนี่ย มันเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะ เพียงแต่ว่าไปตั้งเป้าซะสูงเกินไปสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ลดลดเป้าลงหน่อยนะคะ เพราะธุรกิจที่คุณทำสามารถสานต่อได้ยันชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียว ตั้งเป้าลดลงไปหน่อยนะคะ อย่าตั้งสูงปี๊ด ใครก็ตามที่ตั้งเป้าตั้งยอดเอาไว้สูง คุณลดลงไปครึ่งหนึ่งเลย นะคะ เวลาที่มันได้ไม่ถึงครึ่งอย่างที่คุณลดละอาจจะได้ขาดอีกนิดหน่อยคุณก็ยังมีกำลังใจว่าอย่างน้อยๆก็เกือบถึงเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ แต่เป็นเป้าหมายอันใหม่นะไม่ใช่อันเดิมนะ มันก็จะส่งผลทำให้ เรามีกำลังใจเยอะขึ้น มุ่งตรงไปข้างหน้าได้ แล้วจะ พอช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา เขาบอกได้เลยว่างานคุณจะล้นมือมีผู้ใหญ่สนับสนุน แต่เพียงแต่ว่า กลัวว่าคุณน่ะจะมาน้อยใจกลางคลันซะก่อน แล้วทิ้งงานไม่ทำ เหมือนว่าทำทำไปอยู่อะไปเก็บเอาเรื่องเก่า เพราะว่ามันอย่าลืมนะมี High Priestess น่ะ บทแวบหนึ่งที่นึกขึ้นมา ไปนึกน้อยใจย้อนหลังเรื่องเก่าๆปุ๊บ อาจจะทำให้อยู่ดีๆทิ้งงานเฉยเลย พอทิ้งงานปุ๊บเนี่ยเงินไม่ได้คืนนะ เพราะนั้นมันจะกลายเป็นห้าเหรียญ ห้าเหรียญก็คือไง เงินไม่พอใช้อะเงินขาดมือ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยบอกได้เลยว่าการงานผ่านไปแล้วนะ การเงินไม่ค่อยดีนะ งานมีนะ งานมีเข้ามาดีเลยทีเดียว แต่ว่าการเงินไม่ค่อยดี เพราะว่าคุณยังต้องไปช่วยเหลือ บางทีตัวเราเองลำบากแล้วเนี่ย ใครมาขอความช่วยเหลือคุณอดไม่ได้นะ ที่คุณจะต้องช่วย ด้วยความที่ตัวเราเองเนี่ย เป็นคนที่ รับฟังปัญหาของคนนู้นคนนี้ พอเห็นใครมีความทุกข์ปุ๊บ ทั้งๆที่ตัวเองก็ทุกข์อะ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะช่วยเขา มันก็เลยจะทำให้ตัวเราอะยิ่งทุกข์หนักเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นการเงินในช่วงของเดือน เอ่อ ในช่วงของครึ่งปีหลัง หกเดือนหลังเนี่ย จัดว่าไม่ดีหรอกชักหน้าไม่ถึงหลัง ระวังการเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ หรือว่าระวังว่าจะมีคนมาเข้ามาขอหยิบขอยืม ขอยืมเงินเราแล้วปฏิเสธไหมไม่กล้าปฏิเสธก็ต้องให้การช่วยเหลืออยู่ดี ความรักความรักสำหรับคนโสดก่อน เขาบอกว่าคนโสดนะก็โสดมาตั้งนานนะ แต่พอบทจะมีคนเข้ามาก็มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แต่ในที่เนี้ยลองทดลองคบลองพูดลองคุยดูก่อนนะ เพราะว่าบางทีคนที่เข้ามาเขาอาจจะโสดไม่สนิทก็ได้นะ ต่อหน้าเราอะเขาโสดแต่เขาอาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วอ้างว่าเลิกแล้ว บางทีอ้างนะ อ้างคำว่าเลิกแล้ว แต่พอเรารักเขาไปแล้ว แล้วเราจะมานั่งเสียใจเองนะว่า จริงๆแล้วเขามีคู่อยู่แล้ว เรากลายเป็นว่าเราไปแย่งของรักของคนอื่น จะเลิกก็เลิกไม่ได้ซะละดันรักเขาไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะระวังให้ดีดูให้ดีด้วยว่าเขาอาจจะมีคู่ครองอยู่แล้ว กว่าคุณจะตัดใจเขาได้ก็อีกหลายเดือนเลยทีเดียวแหละ ถ้าตัดใจได้ก็เรียกว่าตัดใจแล้วไม่คิดเหลียวหลังกลับไปหา แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่ไม่โสดที่แต่งงานแล้ว ในที่นี้เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการที่เรียกว่าใครอยากมีลูก ก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้ลูกนะนะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะได้ลูก แต่สำหรับใครที่ เอ่อ ขี้น้อยอกน้อยใจคู่ครอง ต้องบอกก่อนเลยนะว่าบางทีเราคิดไปเองระแวงไปเองหรือเปล่า ด้วยคู่ครองของเราอาจจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ มันก็เลยทำให้เราคิดว่าคอยระแวง พอระแวงปุ๊บเนี่ยใช้คำพูดคำจาแรงๆแล้ว โดยไม่รักษาน้ำใจคู่ครอง ระวังเขาจะไปจากเราแบบชนิดที่เรียกว่าเขาไม่เคลียร์นะ ไปแล้วไม่หวนกลับมาเลย เพราะเราเป็นฝ่ายที่คอยจี้คอยจิกเขาอยู่ตลอดเวลาทุกวี่ทุกวันจนเขารู้สึกว่า เหมือนขับไล่เขาไปจากชีวิตเร็วๆ ทั้งๆที่บางทีนะเขายังไม่ได้มีใครเลยนะ แต่เราคิดไปเองนะ บอกให้รู้ก่อน ทีนี้เอ่อ มาดูสำหรับ สุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพในที่นี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาทั้งสองข้าง ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ ระวังสำหรับใครที่ขับรถเร็ว ต้องระมัดระวังเรื่องการขับรถเร็วด้วยนะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับ ขาการเดินนะคะ การเดินที่ต้องใช้ไม้ค้ำยัน อาจจะมีข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเกิดขึ้นจากการเดินเร็วก็ได้นะคะ มาดูเรื่องโชคลาภถามว่าจะมีโชคลาภไหมในที่นี้มาดามมองว่าโชคลาภที่เกี่ยวกับลาภลอยไม่มีนะ ถ้าจะได้จริงๆก็น่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่า อ่ะทีนี้เรามาดูถึง เคล็ดลับเสริมดวงมาดามจะให้สามหัวข้อหัวข้อแรก หัวข้อแรกเขาบอกว่าให้ซื้อยาดมสมุนไพร ซื้อกินเองหรือซื้อแจกก็ได้ที่มันจะเป็นหลอดเขียวๆเล็กๆอะนะในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ในวันเสาร์ซื้อแจกในวันเสาร์นะคะซื้อกินเองหรือซื้อแจกก็ได้โทษทุกภัยทายเสาร์เราซื้อแจกหรือซื้อกินเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อซื้อแจกดีกว่าเนาะมันจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้เป็นทานบารมีเพราะฉะนั้นโทษทุกภัยทายเสาร์อุปสรรคติดขัดใดๆต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่มันจะได้ไหลลื่นมันจะได้ดีขึ้น มาอีกหนึ่งหัวข้อเขาบอกว่าให้แต่งให้เสริมสวยเสริมหล่อผู้หญิงอะง่ายผู้ชายก็แค่หวีผมหวีผมก็พอละก็เป็นการเสริมสวยละนะคะหวีผมเอ่อ จะทาแป้งก็คงไม่นะผู้ชายไม่อะหวีผมเอาละกันในวันพฤหัสบดีในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา เพื่อเสริมเสริมให้เราดูมีบุคลิกที่ดีขึ้นแล้วในวันพฤหัสก็ทำให้ดูเป็นดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูมีความน่าเชื่อถือนะคะใครเห็นก็รู้สึกยำเกรงดูมีบารมีมากยิ่งขึ้นมาหัวข้อที่สามเขาบอกให้ใส่เครื่องประดับสีฟ้าหรือพลอยสีฟ้าในวันจันทร์ หรือหินสีหรือพกหินสีสีฟ้าไว้ก็ได้ในกระเป๋านะคะในวันจันทร์ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา อันนี้เน้นเรื่องเสน่ห์วันจันทร์เนี่ยคือเสน่ห์นะคะการพูดจารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยเพราะฉะนั้นน่ะ เอ่อสำหรับ ผู้ที่เกิดปีมะเส็ง เลือกทำทั้งสามหัวข้อก็ได้หรือทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้นะคะจบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจเช็คดวงส่วนตัวไปที่ inbox ของมาดามค่ะ และเอ่อทักไปที่ inbox ของมาดามณัชคนอ่านดวง ดูดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะไม่ได้ดูฟรีนะคะก็สำหรับใครสนใจก็ทักไปแล้วกันจบคำพยากรณ์แล้วค่ะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแล้วก็ เอ่อแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ